ดูของดีนะครับ ใครใช้เป็นจัดนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง เอ่อเขาเรียกอะไรนะครับ เครื่องวัดประสาทด้วยนะครับ เครื่องเหมือนว่าเครื่องวัดประสาทแล้วเครื่องบำบัดรักษา ด้วยไฟฟ้าแรงถี่ต่ำแบบฝังเข็มนะครับ ย้ำนะครับ แบบฝังเข็มนะครับ ตัวนี้ก็จะมี มีอะไหล่ให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ ต้องบอกก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวแท่ง เหมือนกับแท่งเป็นแท่งกาวจับนะครับ คิดว่านะครับ ตัวนี้ก็ นี่เป็นตัวจี้ อันนี้ก็เป็นตัวจี้นะครับ ใครใช้เป็นลองดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวฝังเข็มนะครับ มันจะมีเข็มอยู่นะครับ หนึ่งเข็มแล้วนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเราหมุนนะครับ หมุนให้เข็มมันออกก่อน อ่า เห็นไหมครับ นี่คือเข็มมันออกมาละ เห็นนะนี่คือเข็มนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเข็ม นะครับ แล้วก็จะมีเข็มให้อีกทั้งหมดสองเข็ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สองเข็ม รู้เห็นป่ะนะครับ เดี๋ยวดู เห็นไหมครับ เนี่ยพยายามให้เห็นนะครับ นี่จะมีเข็มให้อีกสองเข็ม รู้เห็นป่ะนะ เดี๋ยวนั่นนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีสองเข็มนี้นะครับ มีเข็มให้อีกสองเข็มไปเปลี่ยนนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องแบบใส่ถ่านนะครับ ใช้ถ่านเยอะมากนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ถ่าน สอง เอ ทั้งหมด สี่ แปด สิบสอง สิบสอง ก้อนนะครับ สอง เอ สิบสอง ก้อน เก้า โวลต์อีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่มันก็จะมี หก โวลต์ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ใครใช้เป็นก็ลองไปดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ อะไรให้ครบนะครับ นานๆทีจะมีมาครบแบบนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ